ครับสวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกที่ติดตามชมคลิป ก็วันนี้ผมก็อยู่ที่บรรยากาศของ คอนเสิร์ตหมอลำของบอยศิริชัยนะครับ ผมอยู่ที่เล่นอยู่ที่หน้าตลาด ลอตเตอรี่นะครับ อยู่ที่อำเภอวังสะพุงนี่เองนะครับผมสำหรับวันนี้ก็อยู่ที่บ้านเรานี่แหละ อยู่ที่วังสะพุงก็เดี๋ยวผมจะมาเก็บ ดูบรรยากาศการ ขึ้นเวทีการตั้งเวทีนั่งร้านนะครับ ของ คอนเสิร์ตลูกทุ่งหมอลำนะครับคอนเสิร์ตหมอลำนะครับ บอยศิริชัยใจเกินร้อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเก็บภาพบรรยากาศ อันนี้ก็จะเป็นด้านในนะผมก็ขี่จักรยานมาครับ ด้านนี้ก็จะเป็นบรรยากาศด้านหน้าค่ำคืนนี้ก็ผู้ใหญ่ก็140 บาทนะครับ สำหรับค่ำคืนนี้เก็บภาพบรรยากาศมาให้สมาชิกได้ชมกัน ตรงด้านนี้ก็จะเป็นร้านขายของนี่ก็มาเยอะเลยนะครับ ร้านขายของมาเยอะมาก รถเวทีนี่เยอะจริงๆครับรถเวทีนี่10 ล้อนี่เยอะมากเลยนะครับเป็น เดี๋ยวเราจะเข้าไปเก็บภาพบรรยากาศ ด้านใกล้ๆเวทีมาดูอีกรอบหนึ่งครับ ก็มายืนในด้านฝั่งลำโพงด้านซ้ายมือนะครับ วอเทคข้างละ12 ตู้นะครับ24 ดอกข้างละ24 ดอก ตู้ละ2 ดอกนะครับ โอ้สุดยอดเลยนี่ถือว่ามาครั้งนี้ก็ถือว่ายิ่งใหญ่กว่าเดิมนะครับ ครั้งก่อนก็น่าจะเล่นอยู่ที่ บ้านเหนือนะครับแถววังสะพุงวัด แถวโซนบ้านเหนือนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็เนี่ยมา เปิดฟรีคอนเสิร์ตนะครับ เก็บบัตรล้อมสังกะสีอยู่ที่ หน้าตลาดลอตเตอรี่นะครับ วอเทคนะครับ ข้างละ12 ตู้ ข้างละ24 ดอกนะครับ ก็บรรยากาศมาสมาชิกไปชมกัน แล้วก็อันนี้จะเป็นกลางแหลม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 กลางแหลม10 ดอกเวทีก็จะใช้เป็นแบบขาตั้งนะครับ ขาตั้งยึดไว้นะครับ ส่วนเวทีด้านในก็จะเป็น นั่งร้านนะครับ นั่งร้านนี่สังเกตดูสภาพเหล็กนี่ใหม่เลยนะ เหล็กนี่ยังใหม่ๆใสๆปิ้งๆอยู่เลยครับ ก็ผมคิดว่านั่งร้านชุดนี้น่าจะทำมาใหม่นะ สุดยอดเลย อันนี้ก็จะใช้ลอกดึงขึ้นนะครับสำหรับวันนี้นะครับด้านหลังเวทีตรงมุมนี้ก็น่าจะเป็นที่เปลี่ยนเสื้อผ้าของหางเครื่องแดนเซอร์นะครับ ตรง บริเวณด้านนี้เดี๋ยวเรามาดู ขยาย ต่อข้างหน่อยนะครับ เรามาดูขยายเสียง ตัวนี้จะเป็น power amp ของ Vortex เช่นเดียวกันนะครับ ก็มีตัวเฉพาะตัว power ก็ 1 2 3 4 5 6 7 8 8 8 2 16 เกือบ 16 ตัวนะสำหรับตัว power amp นะครับ ก็น่าจะขับตู้เบสนะครับ ขับตู้เบสแล้วก็ขับกลาง ตรงด้านนี้นะครับส่วนนี้ก็จะเป็น ปลั๊กของ outlet ไฟอยู่ด้านบนนะครับ ไฟก็จะต่อมาจากเครื่องปั่นไฟนะครับ ก็ตรงนี้ก็น่าจะขับเบสเป็นตู้เป็นตู้ไปนะครับ อาจจะเป็นเครื่องละ2ตู้ก็ เครื่องละ2ตู้2ตู้ เพราะว่ามัน24ดอกมีแปด นะครับสำหรับ power amp เก็บภาพบรรยากาศให้สมาชิกได้ชมกันนี่ กระบวนการคอนวอยนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นเรามาดู โรงครัวกันนะครับโรงครัวของบอยศิริชัยนะครับ แต่ว่าเราก็เห็นช่วงบ่ายก็จะเห็น แค่ พนักงานคอนวอยพนักงานติดตั้งเวทีนะครับ ส่วน แดนเซอร์หมอลำพระเอกเราก็จะไม่เห็นนะครับ เพราะว่าน่าจะไปพักผ่อนแล้วแหละ อันนี้เครื่องปั่นไฟนะครับ เครื่องปั่นไฟ ก็ถือว่าใหญ่อยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ห้องครัวเล็กๆนะครับ ห้องครัวไม่เล็กไม่ใหญ่เหมือนกันนะครับ โอ้วันนี้นี่ น่าจะเมนูยังครับเนี่ยลาบบ่
ลาบหมูค่ะ
ลาบหมูนะครับ วันนี้
มาจากไหนเนาะค่ะนี่
โอ้อยู่แถวนี้แหละครับ ผมคนวังพุงนี่แหละ ผมคนวังสะพุงนี่แหละครับ
ช่องอะไรเอ่ย
อันนี้ช่อง tana on tour ครับ จากช่อง tana on tour สุดยอดเลย ขอถ่ายเด้อครับ ขอถ่ายเด้อ อันนี้ก็จะเป็นลาบนะครับ ก็จะมีเมนูลาบ มีเมนูส้มตำนะครับ นี่สุดยอดเลย
มันพอใส่บ่เอิญน่ะ
มื้อหนึ่งนี่นึ่งข้าววันละกี่หวดนะครับ
มือละ3 ถังนี่ละ
3ถังเนาะ3ถังแดงอะนะโอ้โหนี่3ถังแดงเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้าวต้มนะครับ อันนี้กินเฉพาะตอนเย็นกับตอนดึกเนาะ ตอนเย็นตอนดึกนะครับ อันนี้ก็แช่น้ำแข็งมาแล้ว ตอนนี้ก็ กำลังอุ่นให้มันละลายนะครับ สุดยอดเลย เก็บภาพบรรยากาศให้สมาชิกได้ชมกันครับ ก็เก็บภาพบรรยากาศให้สมาชิกได้ชมกันด้านหลังนะครับ สังเกตรถบัส จะมาใหม่เยอะนะครับ รถบัสนี่มาใหม่นี่2คันนะครับ ด้านหลังน่าจะเป็นรถ แดนเซอร์นะครับ รถแดนเซอร์ อันนี้ก็เก็บไว้เป็นกองกอง แล้วก็ ดูภาพฝั่งนี้ก็จะมี power amp อีกนะครับ ตรงกลางนะครับ ตรงนั้นด้านซ้ายแล้วก็ตรงกลาง1ชุดนะครับ แล้วก็น่าจะมีด้านขวา1ชุด ไม่แน่อาจจะมีซ้ายขวาด้านนี้นะครับสำหรับตัว power amp อันนี้ก็จะเป็นรถใหม่เดี๋ยวเรามาดูรถ บัสใหม่ก่อนนะครับ น่าจะทำสีมาใหม่เลยนะครับ นี่สุดยอดเลย โอ้ สภาพสวยงามครับ มารอบนี้นี่รถบัสใหม่เลยนะครับ อันนี้ก็จะมีเต็นท์ของ แดนเซอร์ต่างๆนะครับ อันนี้ทำสีมาใหม่นะครับ เก็บภาพบรรยากาศมาให้สมาชิกได้ชมกันนะครับ ใจเกินร้อยสำหรับค่ำคืนนี้นะครับผม ก็อย่าลืมนะครับมา อย่าลืมอย่าพลาดอย่าชมนะครับมาชมกันได้นะครับที่ วังสะพุงวันนี้เสียงไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ <coughs> สำหรับวันนี้ เป็นหวัดแล้วก็เสลดเยอะไปหน่อยนะครับ เสียงก็ไม่มีเท่าไหร่เก็บภาพบรรยากาศมาให้ได้ชมกัน ประมาณนี้นะครับผม อันนี้ผมก็มาอยู่ที่ ราตรีภาพยนตร์นะครับอยู่กับเจ้าของนะครับเนี่ยอยู่กับคุณลุงนี่แหละครับเนี่ยก็เมื่อกี้ก็คุยกันอยู่นะวันนี้นี่ฉายงานศาลเจ้าวังสะพุงไหมครับวันนี้เดือนนี้รอบนี้ได้ฉายนะวันที่เท่าไหร่ครับ
ฉายครับฉาย21ครับ
21 22 23เนาะ
ครับ
21 22 23นะครับก็
3 คืนครับ3คืน
มาฉายวันละ2เรื่องเนาะ
ครับครับครับ
โอ้สุดยอดเลยนี่ก็จะมาเจอตัวเป็นๆของราตรีเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยววันฉายหนังแล้วผมก็จะไปดูอีกรอบหนึ่งนะครับว่า จะสะใจขนาดไหนนะครับสำหรับหนังของราตรีภาพยนตร์ เครื่องเสียงนี่ไม่ต้องห่วงนะครับตัว power amp MOSFET โอ้ใหญ่มากเลยครับนี่จอก็10 เมตรขึ้นนะครับเต็มถนนเลยเนาะ
เต็มพอดี
มีไฟแสงสีประดับรอบจอได้ไหมครับไม่รอบนี้
ไม่ คนน้อยมีอยู่แต่ทำไม่ทันหรอก
คือคนมันน้อยเนาะรอบนี้คนน้อยนะครับก็ อาจจะไม่มี option เสริมเท่าไหร่ใช่ไหมครับ <laughs>
นี่คนงานไม่ค่อยมี แสงสีนี่ มีใช้มันได้เก็บทุกวันนะ
อันนี้ฉายมากี่ปีแล้วอันนี้นะครับ
ขายมา5 ปีละ
5 ปีแล้วเนาะโอ้อันนี้ก็ถือว่าเยอะเหมือนกัน
5 ปี 5 ปีซ้อนๆ
หลังจากฉายหนังนี่ก็ยังมีนี่ครับ ปลาโป่งใช่ไหมครับนี่มีปลาโป่งมีอะไรด้วยครบวงจรเลยนะครับ <laughs> ครบวงจรนะสุดยอดมากเลยครับผม อันนี้ก็ ข้างในนะครับก็ถือว่าสุดยอดนะครับหนังก็ประมาณจอ10 เมตรอันนี้เก็บภาพมาให้สมาชิกได้ชมกันนะครับหลังเพราะว่า
นี่ทีมงานนี่ก็ทีมงานสไลเดอร์มา
อันนี้อยู่ที่ อันนี้ทีมงานสไลเดอร์ก็มีเนาะอันนี้เราอยู่ที่งานของคอนเสิร์ตของบอยศิริชัยเนาะ
ใช่
บอยศิริชัยเพิ่นก็มายังไม่ได้ไปฉายนะครับสำหรับวันนี้
ขายวันที่21
ฉายวันที่21นะวันนี้วันที่19อ๋อวันนี้วันที่29ก็ มาเจออยู่ที่คอนเสิร์ตบอยศิริชัยอยู่นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ใครที่สนใจนี่ก็ตามเบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับ 092 318 9450 นี่ก็ติดต่อไปฉายได้ครับ งานบุญงานกุศลอะไรต่างๆ
863768623
ครับนะ ก็เป็นหนังลิขสิทธิ์แท้นะครับเป็นหนังลิขสิทธิ์ หนังใหม่ตลอดหนังสดหนังใหม่นะครับ
ชอบเครื่องไหน
สุดยอด
จ้างได้
นั่นแหละครับ
เรามาให้ได้
อันนี้ก็ของ
เลือกได้
ทีมงานราตรีภาพยนตร์นะครับ ก็เก็บภาพให้สมาชิกได้ชมกันครับสำหรับเย็นนี้นะครับจะเป็นเวทีของชุดมิกเซอร์แล้วก็ ชุดถ่ายภาพนะครับ ก็เตรียมตัวนะครับเตรียมกล้องนี่เรามาดูกล้องโอ้โหสุดยอดเลย ไลฟ์สด HD จูดี้นะครับจูดี้ไลฟ์สดนี่ กล้องนี่ EOS นะครับ EOS R นะครับรุ่นนี้ EOS R ถ่ายได้ 4K ด้วยนะ แล้วก็กล้องนี้ก็โคตรซูมเลยนะครับ สุดยอดเลยครับ เก็บภาพมาให้สมาชิกด้วยกันทีมงานในส่วนของ <coughs> ทีม Picture นะครับทีมภาพ นี่เรามาดูกล้องก็มีแต่ 4K ทั้งนั้นเลยนะครับโอ้โหเก็บภาพเป็นระบบ 4K เลยนะครับ EOS R Canon นะครับ
ก็ว่าไก่เลยตุ้มเนี่ย
อันนี้ก็จะเป็นขาตั้งกล้องนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นชุดตัดต่อภาพอะไรต่างๆนะครับ ก็จะมีพวกมิกเซอร์มีพวกอะไรด้วยนะครับ ยังไงก็ค่ำคืนนี้ก็จะเก็บภาพบรรยากาศให้สมาชิกได้ชมกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอขอบคุณสมาชิกที่ติดตามชมนะครับวันที่ 19 ก็อย่าลืมนะครับ มารับชมกันได้นะครับที่ หน้าตลาดลอตเตอรี่นะครับตรงข้ามกับปั๊มบางจากนะครับ หน้าตลาดลอตเตอรี่นั่นเองนะครับอยู่อำเภอวังสะพุงนะครับสำหรับวันนี้นะครับผม